สวัสดีครับผมอายุธาครับผมวันนี้ขอนำเสนอรถยนต์อีกสักหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถยนต์สัญชาติอเมริกันนะครับผม นี่นะฮะ Chevrolet Aveo นะครับ Eco Car สัญชาติอเมริกันราคาถูกนะครับผมนี่นะครับได้รถปีใหม่แต่ราคาต่ำมากๆนะครับผมคันนี้เปิดให้ไม่ถึงแสนนะครับผม 99,900 บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างด้วยนะครับและ เหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้ติด CNG เดิมโรงงานมาจากโรงงานเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับประกันชั้น3บวกนะครับเป็นสีดำเดิมโรงงานรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม ได้ปี 2011 นะครับผมใหม่มากๆนะครับผมถ้ารถปี 2011 ถ้าเทียบกับค่ายอื่นนี่ก็ต้องมี 300,000 ถึง 400,000 บาทนะครับ นี่นะฮะเป็น Chevrolet Aveo นะครับ สวยงามนะครับภายในเบาะหนังเดิมโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ นี่นะฮะรถโดยรวมสวยงามไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำพลิกจมน้ำนะครับผม นี่นะครับสวยงามนะครับ ระบบเผาผลาญดีนะครับเนี่ยมาดูได้เลยเขาบอกว่าถ้าน้ำออกท่อรถคันไหนแสดงว่ารถคันนั้นระบบเผาผลาญดี นะครับนี่นะฮะ ขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาความร้อนแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ ยางใหม่นะครับ ใช้งานได้อีกยาว มาดูในส่วนของภายในกันนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับผมสภาพดีนะครับนี่นะฮะมีแอร์แบ็ก ABS ครบนะครับผม นี่ครับคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผม สวยงามนะครับมีตำหนินิดหน่อยนะครับที่เบาะคนขับขาดนิดเดียวนะครับผมนี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ มีกล้องบันทึกหน้า ภาษีไม่ขาดนะครับ สวยงามนะครับรถสัญชาติอเมริกัน ราคาถูกกว่ารถญี่ปุ่นนะครับได้ปีใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องดูกันนะครับ นี่นะครับเดินนิ่งเรียบนะครับผม สวยงามนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำพลิกจมน้ำนะครับผมติด CNG โรงงานด้วยนะครับประหยัดมากๆนะครับผมเอาไปขับขี่นะครับผม สำหรับ ใครมีอยากได้รถเป็นรถคันแรกฝึกหัดขับไปเรียนมหาลัยส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับคันนี้แนะนำนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายก็สวยงาม กุ CNG จากโรงงานอย่างดีนะครับผมบอดี้สวยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผม สีดำแท้เดิมโรงงานนะครับ ได้มือเดียวด้วยสภาพนี้หายากนะครับราคาไม่ถึงแสนเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ ระบบก็เป็น ระบบไฟฟ้านะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับวิ่งแค่ 140,000 กว่ากิโลนะครับผมนี่นะฮะ วิทยุมีบลูทูธเดิมโรงงานนะครับ นี่นะฮะแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม มีแอร์แบ็ก2ใบตกแต่ง Kevlar อย่างดีนะครับ สวยงามครับผม นี่นะฮะ ขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอนครับผม ใครอยากได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมทั้งรถเทรลเลอร์หรือรถสไลด์ออนนะครับผมคิดค่าส่งตามระยะทางในกรุงเทพนะครับส่งฟรีนะครับผม นี่นะฮะ 99,900 บาทนะครับถูกมากๆนะครับไม่ถึงแสนแต่ได้รถปีใหม่คุณภาพดีแบบนี้ พร้อมใช้งานนะครับผม มีประกันชั้น 3 ด้วยนะครับ3บวกนะครับไม่ใช่3ธรรมดาซ่อมเขาซ่อมเรานี่นะฮะ ขับขี่นิ่มนวลช่วงลงช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับผม ขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ